กับยิ่งใช้ยิ่งได้เลือกอันไหนดี ใกล้เข้ามาแล้วสำหรับการลงทะเบียนคนละครึ่งเฟส 3 วันที่ 14 มิถุนายน 2564 ที่จะถึงนี้ โดยผู้ได้รับสิทธิ์คนละครึ่งเฟส 3 ครั้งนี้ จะได้รับเงิน 3,000 บาทต่อคน โดยแบ่งจ่ายเป็น 2 รอบ รอบละ 1,500 บาท สำหรับรอบแรกเริ่มเดือนกรกฎาคมถึงกันยายน 2564 และรอบที่ 2 เดือนตุลาคมถึงธันวาคม 2564 โดยรูปแบบการใช้วงเงินได้ไม่เกิน 150 บาทต่อวัน และรัฐช่วยจ่ายอีก 150 บาท ทั้งนี้หากรับคนละครึ่งไปแล้วจะไม่สามารถใช้สิทธิ์โครงการยิ่งใช้ยิ่งได้ ที่จะเปิดให้ลงทะเบียนในวันที่ 21 มิถุนายน 2564 ซึ่งโครงการยิ่งใช้ยิ่งได้จะสนับสนุนเป็นบัตรอิเล็กทรอนิกส์ e-voucher ให้กับผู้ได้รับสิทธิ์โครงการ สูงสุดรับเงินคืนไม่เกิน 7,000 บาท หากต้องการได้ e-voucher ของโครงการแบบเต็มจำนวน 7,000 บาท จะต้องมีการใช้จ่ายสูงสุดประมาณ 60,000 บาท โดยจะต้องจ่ายเงินซื้อสินค้าและบริการก่อน หลังจากนั้นรัฐจึงจะคืนเงินให้ 10-15% ของค่าใช้จ่ายนั้น โดยจะโอนเงินเข้าให้ G-Wallet ของแอปเป๋าตังในเดือนถัดไป ซึ่งเงินนี้จะไม่สามารถแลกออกมาเป็นเงินสดได้ แต่สามารถใช้จ่ายผ่านแอปเป๋าตังได้ และจะได้รับการสนับสนุน e-voucher จากรัฐช่วงเดือนกรกฎาคมถึงกันยายน 2564 เพื่อไปใช้จ่ายในเดือนสิงหาคมถึงธันวาคม 2564 ซึ่งจะมีการใช้จ่ายคนละไม่เกิน 60,000 บาท ทั้งนี้เงื่อนไขหลักของโครงการคือถ้าเลือกยิ่งใช้ยิ่งได้ไปแล้ว จะใช้สิทธิ์คนละครึ่งเฟส 3 ซ้ำซ้อนไม่ได้ เลือกได้เพียง